สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะเป็น vlog แรกของปี 2023 นะคะ ซึ่งเป็น vlog อันที่สำคัญมากๆ เพราะว่าวันนี้นะคะเพชรก็จะได้จัดงานวันเด็กไทยนะคะ ใน Brooklyn ในร้านอาหารที่ชื่อว่า Tong นะคะซึ่งเป็นร้านอาหารโปรดของเพชรเอง แล้วก็ร้าน Tong เนี่ยใจดีมากๆเลยก็คือเขาให้ใช้สถานที่ของเขาอะนะคะ ในการจัดก็คือทั้ง hall เลย
ถ้าพูดถึงงานวันเด็กนะคะ ที่ไทยเราก็อาจจะนึกถึงการไปถ่ายรูปกับนายกนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นการไปดูเครื่องบิน ไปสวนน้ำไปอะไรต่างๆ ตอนที่เพชรโตมาเนี่ยเพชรก็ตื่นเต้นนะคะทุกครั้งที่เรารู้สึกว่าเอ้ยมันจะวันเด็กแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนที่สมัยเพชรก่อนจะ7 ขวบแต่ว่าในที่ที่เพชรอยู่อะนะคะ มันไม่มีงานวันเด็กของคนไทย หมายถึงในนิวยอร์กอะไรเงี้ยนะคะเพชรยังไม่เคยเห็นใครจัด
จริงๆมันก็มีเรื่องที่น่าตื่นเต้นก็คือเพชรเพิ่งคิดได้ว่าเพชรจะจัดงานวันเด็กใช่ไหมคะก็คือเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว กว่าจะทุกอย่างจะลงตัวกว่าจะติดต่อ event organizer ได้อะไรได้ใช่ไหมคะประมาณวันพฤหัสใช่ไหมคะแล้วเราจะจัดวันจันทร์คือมีพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์เท่ากับว่าเราก็ต้องโปรโมทต้องหาคนอะไรเงี้ยแล้วคือด้วยความที่ว่าเพชรก็ไม่ได้อยู่นิวยอร์กแบบว่า full time ใช่ไหมคะเพชรก็เลยไม่ได้รู้จักใครเยอะที่มีลูกอะไรเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้น ก็กลัวว่าจะไม่มีคนมา <laughs> ตอนนี้เพชรก็กำลังเดินทางไปที่ร้าน Tong ไปแบบว่า set up พวก bounce house พวกอะไรต่างๆ
แล้วก็ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่สำคัญสำหรับเพชรมากๆเลยเพราะว่าตัวเพชรก็มีลูกสาวนะคะ ซึ่งลูกสาวก็เป็นคนไทย แล้วเพชรก็รู้สึกว่าอยากให้เขาตื่นเต้นเหมือนกับที่เพชรตื่นเต้นในตอนเด็กๆ ว่าเราเอ้ยวันเด็กแล้วนะ แล้วก็จะได้แบบไปเจอเพื่อนๆที่เป็นคนไทยเหมือนกัน อยากให้เขาได้มีเพื่อนไปเจอกันอีกทีหนึ่งหลังจากงานวันเด็ก แล้วก็ได้connect กันไปจนอาจจะเป็นจนถึงเขาโต อยากให้คนไทยเนี่ยมันรวมกัน แล้วก็อยากให้เขารู้สึกว่าเออมันก็มีวันเด็กสำหรับลูกของเขาเหมือนกันนะ
ตอนนี้ก็ 11โมงครึ่งนะคะเพชรก็มาถึงแล้ว แล้วก็ตอนนี้กำลัง set up ทุกอย่างกันอยู่ค่ะ ตอนนี้ก็ใจไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าคนส่งข้อความมาบอกว่ามาไม่ได้นะคะ
มีหลายคนมาก ๆ เลยค่ะที่ cancel บอกว่าพอดีวันนี้ลูกจะหลับชั่วโมงนี้ลูกแบบต้อง take a nap แล้วมีความรู้สึกว่าเราได้ขอให้หลาย ๆ คนหลาย ๆ ฝ่ายอะไรเงี้ยค่ะ มาช่วยเหลือเรา ถ้าเขาไม่รู้จักเราอะไรเงี้ยเขาจะมาไหม ตอนแรกใช่ไหมคะเบก็โทรหาเพื่อนก่อนว่าเอ้ยเนี่ยพอดีว่าอยากจัดงานวันเด็กอาทิตย์หน้ารบกวนขอใช้สถานที่เพื่อนก็บอกว่า เออได้เพชรก็เลยบอกว่าเออไอเดียของเพชรนะคะคอนเซปต์ก็คืออยากจะมี bounce house นะคะ อยากจะมีวงดนตรี แล้วก็อยากจะมีแบบ ball pit อยากให้เพื่อนเปิดร้านด้วยเวลาที่พ่อแม่มาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ จะได้นั่งรอลูกแล้วก็ทานอาหารไปด้วย ติดต่อ bounce house เพื่อนก็จะต้องติดต่อพนักงานในครัว พนักงานหน้าบาร์พนักงานหน้าร้านช่วยเราแบบโปรโมทด้วยว่าเอ้ยมันมีงานเด็กไทยนะ ตอนการชวนคนของเพชรก็คือเพชรก็เข้าไปใน Facebook อะนะคะเพชรก็ทักไปหลาย ๆ คนมากเลยแหละใน Facebook อะไรเงี้ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเพชรโทรไปหาลูกค้าเขามีลูกสองคนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมบอกว่าพามาหน่อยนะอะไรเงี้ย แล้วก็ถ้าสมมติว่ารู้จักแบบลูกเพื่อนอะไรเงี้ยให้พาลูกเพื่อนมาด้วยเพราะงานเนี้ยคือตั้งใจมากเกินร้อยมากเลย ค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะ เพชรเป็นคน ออกเองไม่ได้แบบว่าขายตั๋วไม่ได้อะไรทั้งสิ้นนะคะ แต่ประเด็นคือว่าตอนที่คนแบบ commit กันมาอะไรเงี้ยเพชรก็กลัวเขาจะคิดว่าแบบเอ้ย คนนี้จะมาขายของหรือเปล่านะอะไรเงี้ยหรือแบบถ้าเด็กมาเยอะจนเกินไปจะติดหวัดกันหรือเปล่าเงี้ยเท่าที่เพชรนับได้คือ น่าจะไม่เกิน10เด็กไม่เกิน10คนอะไรเงี้ยค่ะตอนนั้นก็เริ่มแบบหวั่นใจแล้ว ผลตอบรับที่ได้นะคะ ก็คือเกินคาดมากเลย แล้วก็คนที่สนุกก็คือไม่ใช่ลูกสาวเพชรเลยนะ แต่ว่าเป็นตัวเพชรแล้วก็เป็นเด็กๆ คือลูกสาวเพชรนี่คือไม่ค่อยจะ enjoy อะไรเท่าไหร่เพราะว่าวันนั้นคนเยอะนางก็จะแบบกลัวตกใจแล้วก็ เขาก็ยังไม่ได้จะแบบว่ากระโดดบน bounce house ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ดีใจมากเลยที่ได้เจอคนไทยหลาย ๆ คนที่บางทีคุยโทรศัพท์กันมาเคยเป็นลูกค้ากันมา แต่ว่าไม่เคยเจอหน้ากันหรือลูกค้าที่แบบว่าเราขายบ้านให้เขาไปแล้ว แล้วเราก็ได้มาเจอตัวกันเป็นครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็คืออยากจะ connect กันต่อๆไปอะไรอย่างงี้ แล้วก็ถ้าถามถึงอีเวนต์ถัดไปว่าเพชรอยากจะทำอะไรใช่ไหมคะ ถ้าเป็นสำหรับเด็กๆ ในตอนนี้นะคะเพชรยังไม่ได้มีplan ว่าเพชรอยากจะทำอะไร ถ้าถามว่าปีหน้าจะจัดอีกไหม อันนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน ที่จะเข้ามาใกล้มากๆเนี่ยก็คือเพชรอยากที่จะจัด First Time Home Buyer Seminar นะคะ เป็นสัมมนาสำหรับคนที่ต้องการที่จะซื้อบ้านในอเมริกา แล้วก็จะมีแบบวิทยากรเสริมเข้ามาด้วยไม่ว่าจะเป็นทนายนะคะ Real Estate Agent นะคะ นักทำภาษีและคนทำเครดิต แล้วก็พนักงานการเงิน ซึ่งจะมาช่วยพูดถึงเรื่องของการดาวน์บ้าน จะต้องเก็บเงินที่ไหนดีนะคะ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นซ่อม credit score การสร้างรายได้ก็อยากให้ติดตามอีเวนต์อันนั้นของเพชรนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ติดตามวิดีโอวันเด็กวันนี้ ก็อย่าลืม subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ